ครับผมก็สวัสดี <coughs> ชาว YouTube นะครับทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ มีโอกาสนะครับมีเวลาก็ อาจจะมาทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการ ปรับตั้งหัวปักดำนะครับ หัวปักดำก็คือหัวปักก้านะครับก็คือหัวปักก้าตัวเนี้ยนะครับ ปรับตั้งให้มัน จับก้ามากหรือว่าน้อยนะครับผมนะครับก็ เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปบอกนะครับสำหรับพี่ๆที่ซื้อเครื่องไปนะครับยังปรับไม่เป็นนะครับเดี๋ยววันนี้จะทำคลิปบอกเลยนะครับผมในการปรับ ให้หัวปักดำมันได้ก้าเยอะก็คือมันเราต้องปรับให้หัวเนี่ยมันเข้ามา เข้ามาในนะครับเข้ามาด้านใน ด้านในมากให้มากที่สุดนะครับผม เนี่ย ให้เข้ามาด้านใน ในในรางเนี่ยครับแล้วก็ให้มันขึ้นสูง กว่าเดิมนะครับผม อ่า <coughs> อ่าเราจะปรับให้มัน มันเข้าไปในร่องนี่ก็คือเกือบสุดนะก็เข้าไปสุดยิ่งได้เยอะนะครับ ถ้าอยากได้น้อยก็ต้องให้มันถอยออกมาให้มันปักอยู่สักช่วงเนี้ย นะครับผม อ่าเดี๋ยวมีวิธียังไงก็ อ่าติดตามชมกันได้เลยครับผม ครับก็ มาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวอ่ามาดูการตั้งนะครับว่า อ่าทำยังไงแบบไหนนะครับก็ ก็มีอยู่สองจุดนะครับก็คือมีน็อตตัว คุมด้านหลังนะครับสองตัวนี้กับ อ่าฝั่งนี้นะครับสองตัว แล้วก็อ่าเราจะตั้งตัวนี้ก่อนแล้วก็ จะมาตั้ง ตัวหน้าอีกสองตัวนะครับตัวนี้จะเป็นตั้งทีหลังนะครับผม เนี่ยตัวนี้จะตั้งทีหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองทำให้มัน ให้มันอ่าออกมานอกก็คือให้ให้ได้ก้าน้อยก่อนนะครับ อ่าก็ขันน็อตนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับประแจเบอร์สิบเจ็ด แจเบอร์สิบเจ็ดคลายน็อตนี่ออกนะครับ อ่าก่อนคลายนะครับก่อนคลายถ้า ให้ดีก็หาปากกาลาย mark mark ตำแหน่งตรงน็อตนี้ไว้ด้วยนะครับก็คือ mark ไว้ให้เห็นว่ามันอยู่จุดไหนนะตอนนี้นะครับผม mark ไว้นะครับผม ค่อยคลายนะครับอันนี้ผมก็คลายเลย อ่าพอคลายสองฝั่งแล้วนะครับผม อ่าถ้าสมมติถ้าอยาก อ่าผมจะทำให้มันได้ได้ก้านน้อยก่อนนะครับผมถ้าถ้าได้ก้านน้อยนะครับก็คือเราต้อง อ่ายกนะครับต้องยกยกตัวนี้ขึ้นนะครับก็คือยกน็อตตัวเนี้ย ให้มันขยับขึ้นมานะครับผม เราจะยกให้มันขึ้นมานะครับ เนี่ย ค่อยค่อยยกทีละน้อยนะครับ ก็คือปรับทีละน้อยสักประมาณห้ามิลนะครับ อ่าพอเรายกขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็ขันล็อกไว้ ขันล็อกไว้พอตึงมือก่อนนะครับขันล็อกไว้พอตึงมือก่อน อ่า ทีนี้นะครับทีนี้เราต้องต้องมาตั้ง ตั้งตรงหัวปักดำนี้ให้มันให้มันขึ้นมาอย่างหน่อยครับเพราะตอนนี้เรากดเราดึงตัวนี้ขึ้นหัวปักดำมันก็กดลงลึกนะครับมันจะกดลงลึก นะครับ มันจะกดลงลึกไปนะครับผมเนี่ย ถ้าดึงนั้นขึ้นไอ้หัวปักดำนี่กดลงลึกไป แล้วก็ต้องมาตั้งไอ้หัวปักดำนี่ให้มัน อ่าตื้นขึ้นมาหน่อยก็คือให้มัน อ่าลงจากพื้นนี่สักประมาณสามเซนนะครับสามเซน ครับก็โดยการนะครับ เราก็หาเหล็กหรือไม้อะไรก็ได้นะครับให้มันมีความหนาสักประมาณ อ่าสองเซนสองเซนหน่อยๆได้นะครับผม แล้วก็ยกมาลองนี่ก่อน นะครับ ลองสองฝั่งนะครับลองสองฝั่ง เพื่อจะให้มันมันเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับ ได้สองฝั่งแล้วก็ ไขน็อตตัวนี้ครับตัวหน้านี่ออกนะครับ นะครับคลายนะครับ คลายสองฝั่ง คลายสองฝั่งปุ๊บ แล้วก็ต้องมาปรับตัวนี้ให้มันขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยต้องปรับตัวนี้ให้มันให้มันให้มันขยับขึ้นมานะครับ ให้มันขยับขึ้นมา โดยให้มันลองลองอยู่ตรงเหล็ก เหล็กแบบเรานะครับ พอขยับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ขันครับขันขันให้แน่น ขันพอตึงมือก่อนนะครับ ได้สองฝั่งปุ๊บแล้วก็ทีนี้เรามาลองลองโยกดูครับ เรามาลองลองโยกดู ว่ามันเข้าไปลึกขนาดไหน มันจะ ตัวนี้มันจะต่ำลงก็คือหัวปักดำมันจะสูงจากรางแค่นิดเดียวนะครับ แล้วก็มันจะเข้าไปไม่ลึกนะครับ เข้าเข้ามาประมาณเนี้ย นะ อันนี้มันจะต่ำ อันนี้คือมันมันจะได้ก้านน้อยนะครับ ถ้าอยากได้น้อยกว่านี้ก็ต้อง ทำแบบเดิมครับ ให้ยกยกขึ้นอีกแล้วก็ตั้งหัวปักดำใหม่นะครับเนี่ย มันจะมันจะมันจะไม่สูงจากรางมากครับ มันมันจะปักก้าได้น้อย ครับ อ่ะ ครับทีนี้ก็มาดูมาดูแบบอ่า แบบให้ได้อ่า ก้าเยอะนะครับอ่าก็ปรับในในแบบเดียวกันก็คือปรับปรับตรงข้ามแบบที่แล้วนะครับอ่า ก็ขันนะครับ ขันน็อตตัวหลังคู่หลังนะครับ ขันออกนะครับขันออก ถ้าอยากให้มันได้เยอะนะครับเราต้องกดลงนะครับ นะแล้วต้องกดลงนะครับ ก็ ค่อยๆกดค่อยๆตั้งนะครับให้มาร์กไว้ก่อนนะครับ ก็คือกด ให้ตั้งสักประมาณสักทีละห้ามิลนะครับทีละห้ามิลให้ขีด mark ไว้มันจะได้รู้ เรากดลงไปปุ๊บแล้วก็ขันน็อตนะครับขันน็อตตึงไว้ นี้ก็เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมมาตั้งตรง ตรงราวปักดำนะครับก็หาอะไรรองนะครับ หาอะไรรองไว้ สักสองเซนสองเซนหน่อยๆนะครับก็คลายน็อตตัวหน้าออก คลายออกแล้วก็กดนะครับกดลงให้ไปนั่งอยู่บนเหล็กนะครับ แล้วก็ขันน็อตตึงไว้นะครับ อ่า ทีนี้มาโยกดูนะครับ มาโยกดูว่ามันเข้าไปลึกขนาดไหน อ่า จะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ย ไอ้หัวเนี่ยมันห่าง มันสูงจาก อ่า ตัวรางนี่ขึ้นมาเยอะนะครับ ก็คือสูง อ่า แล้วก็จะเข้าไปในกว่าเดิมนะครับ นู่นนะ ก็คือมันเข้าไปปรับถึงรางนู่นสุดเลยนะครับ ก็คือแบบนี้มันเยอะไปนะครับ ก็คือต้องปรับลงอีก นะครับ เนี่ย ถ้ามันขึ้นสูงแล้วก็มันเข้าลึกนะครับ มันเข้าลึกมันก็จะได้กล้าเยอะนะครับ เนี่ย เนี่ย นะครับ ก็ปรับตามนี้นะครับ ก็ปรับประมาณนี้แหละ ก็คือเอาให้มันพอดีครับ ให้มันอยู่ลง ลงร่องนี้พอดี ถ้าเข้าไปร่องในสุดไม่โดนเหล็กก็โอเคนะครับ ก็ได้เยอะ อ่า ก็สำหรับการปรับ อ่า ก็มีประมาณนี้ครับ การปรับให้มันได้กล้า กล้ามากกล้าน้อยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเวลาปรับ เวลาปรับแล้วให้ ให้มาดูตัวถีบก้านี้ด้วยนะครับ ให้ดูตัวถีบก้านี้ด้วย ให้มันอยู่เสมอ อ่า ตรงปลาย ตรง อ่า หัวปักดำเนี่ย เวลามันลงสุดนะครับ มันลงสุดให้มันอยู่เสมออย่างเงี้ย นะครับ ถ้าไม่เสมอแล้วก็ ปรับน็อต อ่า พวกนี้ก็คือน็อตเบอร์สิบสามนะครับ คลายเร่งลงให้มัน ให้มันอยู่เสมอได้ หรือถ้ามันเลยลงไปแล้วก็ปรับให้มันขึ้นมาให้มันอยู่เสมอได้ก็คือ แต่ตอนขันน็อตอย่าไปขันแน่นนะครับ ให้ ให้ ให้ล็อก อ่า ตัว ตัวหนึ่งล็อก ตัวหนึ่งหมุนแน่นนะครับ ให้มันแน่นอย่างเงี้ย ให้ ให้ตัวนี้ให้ตัวได้นะครับ เนี่ย เนี่ย ให้ ให้มันตัว ให้ตัวได้นิดนึง ไม่งั้นมัน มันจะฝืนนะครับผม อ่า ก็ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็เวลา เวลาตั้งก็ <coughs> ให้ อ่า หัวปักดำนะครับ มันลงลึกจาก จากพื้นนี่ไปสักประมาณสามเซนนะครับ อ่า สามเซนกำลังเหมาะนะครับ ให้มันดำลึกประมาณนี้นะครับผม ครับ สำหรับการปรับ อ่า อ่า ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ลองศึกษาแล้วก็ อ่า ลองทำดูนะครับ ผมต้องลองปรับลองอะไรเรื่อยๆนะครับ ผมจะได้เข้าใจในการใช้เครื่องนะครับ ถ้าปรับขนาดนี้แล้ว อ่า ก้ามันยังไม่ลงนะครับ ก็ให้ ให้ อ่า ให้ไปดูปัจจัยอื่นนะครับ ก็คงเป็น เป็น อ่า ที่ ที่แผ่นก้าแล้วแหละนะครับผม แผ่นก้าอาจจะไม่ ไม่หนานะครับ ก้าไม่หนาไม่แน่นนะครับ มันก็ไม่ลงนะครับ อ่า ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับผม สวัสดีครับ